แดงนิด จุฬาจิ๋วนะครับเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมว่าวจุฬาจิ๋วนะครับ เป็นการแนะนำจุฬาจิ๋วนะครับ ขนาดเล็กครับผม นี่เท่า นี่เลยครับ ขนาดเท่านี้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นวัสดุที่ทำมาจากไม้นะครับ จุฬาจิ๋วครับผม นำเสนอวันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมมาติดกระดาษนะครับ เป็นกระดาษแก้วนะครับ ก็ได้มาหลายสีเลยครับนี่ นี่ครับนี่ มี สีแดงสีฟ้าสีเขียวนะครับท่านผู้ชมว่า คิดว่าสีไหนจะ สวยดีครับผม ก็อยากนำเสนอนะครับ เป็นจุฬาจิ๋วขนาดสัดส่วนตัวนี้นะครับทำมาจาก สัดส่วนที่ทำว่าวใหญ่จริงๆเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมมันจิ๋วจริงๆครับผมนี่ นี่ครับนี่ โหเท่านี้เลยครับผม <laughs> ฮ่า นี่เรียบร้อยครับผม ก็ ลักษณะปีกก็โค้งมนเลยนะครับ ทำเหมือน จุฬาจิ๋วนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาติดกระดาษนะครับ นี่เป็นกระดาษแก้วนะครับ มีหลายสีเลยครับ ซื้อมาครับนี่ นี่ครับนี่ อันนี้ก็จะใช้กาวนะครับในการติดนะครับ วันนี้เอาสีอะไรดีครับท่านผู้ชม เอาเป็นสี สีแดงแล้วกันครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมคิดว่า สีไหนมันจะสวยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ก็จะใช้สีแดงนะครับ ในการติดกระดาษ ก็จะ ใช้ส่วนนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ก็จะแบ่งกระดาษนะครับ แบ่งกระดาษให้มัน นี่ได้หลายตัวเลยครับ กระดาษแผ่นหนึ่งครับ ซื้อมาครับ5 บาทครับ ส่วนลำนี้ก็ จะ ใช้วิ่งจริงๆเลยนะครับ ผมนี่ ใช้วิ่งจริงๆเลยครับ เอาอะไรทับไว้สักนิดนะครับ ก็เว้นหาที่ว่าง วางไว้นะครับ ใช้นี่ครับผมเป็นมีด โกนนะครับ ผมไม่มีมีดคัตเตอร์ ผมเอาใช้มีดโกนแทนนะครับ นี่ครับผม ก็จะกาวก็เป็นกาวลาเท็กซ์นะครับผม ก็จะวัดขนาดก่อนนะครับ แล้วก็กรีดนะครับนี่ครับ มาดูใกล้ๆครับผม ไล่จากส่วนไหนก่อนดีนะ เอาเป็นส่วน นี่เลยครับ ส่วนหัวครับ เอาส่วนปีกก่อนดีกว่าครับผม นี่ครับ กรีดเว้นระยะห่างสักนิดก็ได้นะครับ นี่ครับนี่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 ครับนี่ นี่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  นี่ครับผมง่ายนิดเดียวครับผม นี่ก็กรีดตรงนี้สักนิดนะครับเพราะว่ามันเล็กต้องใช้ความปราณีตนิดนึงครับผม ต้องค่อยๆทำนะครับผม ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ นี่ครับตัดได้ขนาดแบบนี้แล้วก็ ติดกาวเลยนะครับ ติดกาวพับเข้าไปนะครับ เล็กเล็กเล็กเกินไปครับผม <laughs> เฮ้ย มือสั่นเลยครับนี่ แล้วต้อง ทำขนาดก่อนนะครับ นี่ครับนี่ครับ ต้องกรีดนิดนึงครับผม กรีดระยะโค้งของปีกนะครับ จุฬาจิ๋วนะครับ
แล้วก็จะใช้กาวตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่มีอะไรทา นี่เลยแล้วกัน ทาเข้าไปเลยครับ นี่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  โอ้สุดยอดครับ เติมนิดนึงครับค่อยๆทานะครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบครับผม มันเล็กมากนะครับเพื่อน โอ้ใช้อะไรปิดดีเนี่ย
เล็กมากเลยครับปีกออกไปครับ <coughs> ท่านผู้ชม คิดว่าสีอะไรจะชอบดีนะครับท่านผู้ชม ชอบสีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม คลิปหน้าก็ทำไปเรื่อยครับผม สำหรับจุฬาจิ๋วก็อยากนำเสนอนะครับ น่าจะเป็น ครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับผม จี๊ดเดียวครับผม นี่ครับเกือบเสร็จแล้วครับจุฬาจิ๋วครับ จุฬาจิ๋วครับผม นี่ ชึบ นี่ ท้ายแล้วใช้กาวนิดนึงนะครับ ใช้กาวทานะครับ กาวลาเท็กซ์นะครับเพื่อนๆ ท้ายแล้วครับท้ายแล้ว นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับเรียบร้อย นี่ครับผมจุฬาจิ๋วครับ นี่ครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ยังคง เป็นไอ้นี่ครับ
รถไปเหรอ ใช้วินอะไรไป
นะครับเพื่อนๆจุฬาจิ๋วครับโอ้โหว้าวว้าวนี่ครับนี่ ใช่ครับผม นี่จุฬาจิ๋วเลยครับเพื่อนๆดูใกล้ๆครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาวิ่งให้ดูเลยนะครับผมเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับผม นี่ ถ่ายเลยนี่นี่นี่ นี่ครับนี่นี่นี่ เรียบร้อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม
ดูบุตรีด้วย
แล้วคลิปหน้าไปติดตามกัน รับชมเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับดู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 ครับดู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 โอ้โหอย่างนี้มันก็จะขึ้นแล้วนะครับโอ้โห ดูปีกเข้ามานะครับปีก
ยังไม่ใส่นี่
ดูครับ ชอบกดคอมเมนต์ถ้าใช่กดไลค์ชอบกดแชร์เลยนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ